มาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ไปครับ คนแล้ววะ ครับ มาชมวิธี เอา รถไถKUBOTA L3408 ลงนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับผมตัวเล็กครับ ตอนนี้เลิก มัน ว่ามีผลิตที่ญี่ปุ่นที่เดียวครับ ตอนนี้ไทยไม่มีแล้วครับ เราต้องเอาแบบ รัดกุมนั้นนะหนาแน่นเลยครับผม เพราะว่า เดินทางไกลประมาณ30กว่ากิโลครับผม มาจากศูนย์ครับ ยกขึ้นแล้ว ยกดั้มว่ะ แหะ แล้วถอยลงแล้วถอยลงแล้ว ปกติเคยเห็นแต่รถแมคโครนะครับผมวันนี้มาชมรถไถลงจากรถนะครับผม โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับ เราต้องถมดินไว้ก่อนนะครับงั้นลงยากนะครับผม มันทำแบบแมคโครไม่ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม